อันนี้นะคะ รีวิวนะคะ ไอติมผัดนะคะ อันนี้นะคะ ความเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ไปประมาณลบสิบห้านะคะ จะลบไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือสองร้อยกว่านี่คืออุณหภูมิของไฟบ้านนะคะ นี่ลบสิบห้าลบสิบสี่ลบสิบสามลบสิบสองไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ บอร์ดในการทำงานว่าตัวเครื่องขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ หน้าห้าสิบ ฐานด้านบนหกสิบความสูงจากพื้นแปดสิบห้าเซนนะคะ อันนี้นะคะ นี้ เย็นเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ ด้านในนะคะ จะแถมไอ้ตัวนี้นะ ตัวผัดให้คุณนะคะ อันนี้คู่หนึ่งแล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ พร้อมส่ง อ่ะ ไอ้ขาวๆ อันนี้ลอกได้นะคะ นี่เป็นสแตนเลสทั้งตัวเนาะ นี่ใบพัดตัดขึ้นมาอีกแล้ว เย็นเลยจ้า